ดวงรายวันของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ประจำวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์วันนี้นะคะ คนที่เกิดวันศุกร์วันนี้นะคะ โชคลาภค่อนข้างโดดเด่นนะคะ คุณมีเกณฑ์ได้เดินทาง เดินทางและจะได้โชคได้ลาภนะคะ การเดินทางระวังนิดนึงระวังเรื่องการขับรถ อย่าขับรถเร็วอย่าอารมณ์ร้อนนะคะ มีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุค่อนข้างสูง ใครมีปัญหาเกี่ยวกับโรคหัวใจความดันโลหิตนะคะ ระวังนิดนึงระวังโรคหัวใจกำเริบ คุณมีเรื่องให้คิดหนักคิดมากคิดเยอะมีเรื่องไม่สบายใจกลุ้มใจนะคะ ระวังปวดหัวไมเกรนนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะต้องแบกรับปัญหาแบกรับภาระงานต้องอดทนนะคะ กับการงานพอสมควรนะคะ แต่อดทนแล้วคุณจะสามารถผ่านไปได้และสำเร็จนะคะ หลายๆคนมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลนะคะ เกี่ยวกับงานนะคะ หลายๆคนกำลังอยากจะได้ของของมีค่าอยากได้นู่นอยากได้นี่นะคะ เข้าบ้านนะคะระวังจะมีเรื่องให้เสียใจนะคะ ช่วงนี้สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือเลขที่บ้านทะเบียนรถให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีเขียว สีเขียว สีแดงแล้วก็สีเหลืองให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด นะคะ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด นะคะ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ